ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง คนปลูกทุเรียนเมืองช้างอีกแล้วนะครับวันนี้กับผมอยู่ที่ สวนทุเรียน ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นแปลงที่ ขุดถมที่นาครับเปลี่ยนจาก ทุ่งนามาทำสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีดูแล เคล็ดลับการ เวลาพ่นปุ๋ยทางใบนะครับว่า เรามีวิธีดูแลไงที่เราปลูกทุเรียน ในดินที่ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์นะครับ แร่ธาตุอาหาร ไม่ค่อยมีให้มันสวยงามได้นะครับ วันนี้ก็จะ มาบอกว่าเออเวลาเราพ่นทางใบนี้เรา ใส่อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ อันแรกเลยก็ ปุ๋ยทางใบครับเป็นธาตุอาหารรวมนะครับ อันนี้จะเป็นชนิดผงนะครับเราก็จะ ผสมรวมลงถัง ไอ้สำคัญตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นแมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมแล้ว สังกะสีครับ สังกะสี แล้วก็จะมี อ่าอันนี้ก็ถ้ามีเพี้ยค่อยใส่นะครับอันนี้ไวท์ออยล์นะครับกำจัดพวกเพี้ยหอยนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็ยาแมลงยาแมลงก็ใช้กลุ่มไหนก็ได้นะครับสลับ สลับกลุ่มเอานะครับอันนี้ก็ ยาเชื้อรา แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็น สารจับใบนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูใหม่อันนี้ ปุ๋ยทางใบธาตุอาหารรวมนะครับ แมกนีเซียม สังกะสี อันนี้ก็ยาแมลงทั่วไป ยาเชื้อราทั่วไป ไวออยนะครับไวออยก็ถ้ามีพวกเพี้ยหอยค่อยค่อยใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็สารจับใบนะครับ แค่นี้เองครับ ใส่แล้วก็ ผสมรวมกัน แล้วก็พ่นเลยนะครับ โดยการที่ผสมตัวอื่น ทั้งหมดก่อน ตามอัตราส่วนที่ในฉลากกำหนดนะครับแล้วก็ค่อยมา ผสมอ่าไว้ ไว้อ่าไม่ใช่ไว้ออยตัวทีครับ สารจับใบใส่ทีหลังนะครับ นะครับเดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับ นะครับ ก็จะมาทำการผสม ปุ๋ยให้ดูนะครับ อันนี้อันแรกนี้เรา ใส่ ธาตุอาหารรวมนะครับ ปุ๋ยทางใบ หนึ่งช้อนปูนนะครับ แมกนีเซียม แมกนีเซียมก็ ฝาครึ่งถึงสองฝานะครับ ก็กะเอาครับใกล้เคียงหรือว่าใครจะ ตวงเอาแบบให้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาแบบ กะเอานะครับ สีก็ประมาณเดียวกันครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ อย่างละประมาณสองฝาเกือบทุกอย่างนะครับ ก็ตีไปก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ครับ ไวออย นี่นะครับใส่ ทุกอย่างไปแล้วนะครับยกเว้น ตัวสารจับใบเอาไว้ใส่ที่หลังนะครับ สารจับใบสารกระจายใบแล้วก็ คนให้เข้ากันก่อน ฝนกำลังตก ครับนี่ครับเมื่อคนเข้ากันแล้วก็ ใส่ ไวออยทีหลังนะครับ ผมไม่ใช่ไวออยสารจับใบครับพูดผิดอีกแล้วนะครับ ก็คนๆให้เข้ากันแล้วก็ไปพ่นได้เลยนะครับ ครับ